สวัสดีค่ะป้าอ้อยว่าสิย่างออกไปถ่ายคลิป อยู่ริมสระบัวเนาะค่ะเนาะป้าอ้อยกับสิพา FC ย่างออกไปเรื่อยๆค่ะ ที่แรกว่าจะขับมอเตอร์ไซค์เอา เลยว่าเอ้ย ย่างเอาดีกว่าเนาะอาจสิสายหน่อยเด้อค่ะป้าอ้อยถือกล้อง <laughs> ป้าอ้อยถือกล้องบ่ค่อยนิ่งปานใดดอกค่ะ มาไปดูด้วยกันเลย ย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ป้าอ้อยว่าสิมาเอา มักยมต้นนี้ไปกินค่ะแต่ก็บ่กล้าเนาะย้านเขาเจ้าว่า นี่ก็เป็น ป่า เนี่ยป้าอ้อยว่าจะมาเก็บยอดกฐินนี่แหละไปกินกับส้มตำเมื่อวานนี้ แต่ก็บ่ได้ลงมาเก็บเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นดอกแค ถ้าเกิดว่ามันเป็นหมากแล้วโอ้ยมันเป็นดอกแล้วเอาดอกมันมาลวกกินกับน้ำพริกแซ่บขนาดเลยค่ะ เนี่ยค่ะข้างในเป็นป่าก็จะมีบ้านอยู่นะคะเป็นห้องแต่ก็บ่กล้าเข้าไปหรอกค่ะย่าน กฐินแก่ไหมเว้าผิด กินกับส้มตำเนาะ แต่ก็กลัวไม่กล้าเข้าไปค่ะ <laughs> ไปค่ะป้าอ้อยพาย่างออกไปเรื่อยๆเนาะ ก็บ่มีหยังค่ะป้าอ้อย อยู่แต่ในห้องก็เลยอยากลงมาย่างเลาะจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ย่างส่ำนี้ก็เมื่อยแล้วค่ะเบิ่งโลด โอ้ย อันนี้ลูกตำลึงสุกค่ะลูกตำลึงสุก นะคะ สวยๆ เดินไปกัน ให้เบิ่งดอกไม้งามๆค่ะ ป้าอ้อยว่าจะเอาดอกไงไปปลูกไว้หน้าเฮือนแต่ก็ไม่ได้ปลูกหรอกค่ะ เออเนาะอยู่ตรงนี้ก็มีต้นกฐินนี่ มันมีกฐินแก่ไหมเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวป้าอ้อยสิย่างแวะเข้าไปเบิ่ง ว่าป้าอ้อยสิเอื้อมถึงไหมเอาได้ไหม ถ้าเอาได้ป้าอ้อยก็จะเอาเนาะค่ะเนาะ เดินออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ ที่ป้าอ้อยอยู่ สระบัวก็จะอยู่ตรงนู้นเนาะ เราไปกันเรื่อยๆ ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ป้าอ้อยอยู่ไปพัก เอ้ย ไปทำงาน นี่ดอกไม้ สวยๆกันเลยค่ะทุกคน งามบ่คะ งามกับป้าอ้อยบ่ ไปเดินไปเรื่อยๆค่ะ ย่างริมหนทางคือผีบ้านเนี่ย <laughs> เข้าไปเรื่อยๆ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  โอ้ย โอ้พระเจ้ามาหาหอย อ๋อ หอยเยอะถึงว่าทุกเช้าเขาเจ้ามาเปิด ใบบัวหาหอยกันเนาะค่ะ หอยมันจับอยู่ริมใบบัวนี่เอง หอยเยอะมาก อุ๊ย หอยขมก็เยอะด้วยจ้ะพี่น้อง นี่จะลูกหอยขมแบบป้าอ้อยจะจับให้เบิ่ง เนี่ยเขาเจ้ามาหาหอยขมแบบเนี้ย หอยขม ถึงว่าเสาร์อาทิตย์เขามาหาหอยกัน หอยเยอะมากเลย หอยขมตัว ดูหอยขม ยอดผักบุ้งก็สวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ ป้าอ้อยบ่เก็บดอกป้าอ้อยมาเบิ่งซื่อ โอ้ยดูสายบัว เห็นไหมคะ อุ๊ย FC เห็นหอยปะคะ ดูหอยขมเต็มเลย ป้าอ้อยก็เพิ่งมาเทื่อแรกเลยค่ะมาเบิ่ง จะมี คนมาเก็บทุกอาทิตย์ค่ะ มาเก็บทุกเสาร์ทุกมื้อแหละค่ะป้าอ้อยเห็น ดูดอกบัวสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็มองที่ป้าอ้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ หอยขมมีแต่ตัวกำลังน่ากินนะคะหอยจุ๊บ เยอะมาก เต็มเลยค่ะ สายบัวก็น่าเอาไปแกงเนาะค่ะเนาะ โอ้ ป้าอ้อยก็พาลงมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ป้าอ้อยพาอยู่แต่ในห้องหลาย FC ก็สิเบื่อเนาะค่ะเนาะ ใจ วันนี้คือบ่เห็นมีผู้ใดมาตึกป่าเนาะค่ะ เขาอาจจะมาแล้วเขาก็กลับเนาะมันสายแล้ว เนี่ยค่ะป้าอ้อยพาย่างเลาะเบิ่งซำนี้แหละค่ะ มื้อนี้อากาศบ่ร้อนเนาะค่ะเพราะมันบ่มีแดด เดี๋ยวค่ะกลับป้าอ้อยจะไปเบิ่งต้น ผักกระถิน เก็บผักกระถินไปกินกับส้มตำเพราะมะกอเหลืออยู่ครึ่งลูกเนาะค่ะเนาะ ไปเดินดูกันต่อ ทางโอเคบ่น่ากลัว เพราะอยู่หน้าตึก อุ้ย ยอดผักบุ้งก็สวยๆแต่ป้าอ้อยบ่กล้าเก็บไปกินดอกเนาะ นี่รอยที่เพิ่นพากันปีน สายบัวปีนใบบัวเอาหอยขมกันเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็เห็นเพิ่นถือไปเป็นกระสอบข้าวสารน่ะกระสอบ5 กิโลนะคะ ปลาก็มีแต่ปลานิลด้วยนี่ สวยๆทั้งนั้นเลย FC หอยขมก็หลายๆค่ะ ดู เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าอ้อยที่ซูมให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะตัวหอยขม หอยเยอะมากจ้ะ นี่ค่ะเนาะ นี่ก็มีอีก2สระไปทางคุณเนาะค่ะแต่ป้าอ้อยก็ไม่ได้ไปดอก ย่างมาเบิ่งแค่นี้แหละค่ะ สระบัว ดูหอยเชอรี่มันขึ้นมา บรรยากาศน่านั่งเล่นดีนะคะ ดูตรงโน้นไข่หอยเชอรี่ มันขึ้นมาเกาะมาวางไข่ เห็นไหมคะ ไข่หอยเชอรี่สีส้มๆอะค่ะ เต็มเลย จ้าสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งสระบัวค่ะ อยู่แต่ในห้องหลายมันก็อดอู้เนาะค่ะเนาะ มาเปลี่ยนบรรยากาศดูสระบัวแดงค่ะ ตอนเช้ามันจะบานงามขนาดนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะป้าอ้อยก็กำลังหาเทศค่ะ ยังบ่ทันได้เก่งตัดต่อคลิปก็ยังบ่ทันได้ดีปานใดเนาะก็อดสาให้กำลังใจป้าอ้อยหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย